ครับสวัสดีครับบอย-ปกรณ์นะฮะก็สำหรับละครเรื่องแก้วตาหวานใจนะครับผมก็รับบทเป็นลุงช้างครับผมก็ character เป็นผู้ชาย เรียบร้อยครับอ่อนโยนแล้วก็ มีความเป็นผู้หญิงอยู่ในตัวเยอะหมายถึงว่าคือเรื่องนี้เนี่ย character ของลุงช้างจะสลับกับตัวนางเอกครับนางเอกจะเป็นผู้หญิงห้าวๆแต่ผู้ชายจะแบบ ด้วยความที่มีหลานด้วยก็จะแบบว่าทำอะไรที่เป็นผู้หญิงเก่งเช่นแต่งหน้าเป็น ล้างจานเก่ง ทำงานบ้านทำอาหารทุกอย่างเก่งหมดอะไรที่เป็นกิจกรรมผู้หญิงนะเก่งหมดแต่ถ้าเกิดเป็นกิจกรรมผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยเก่ง
ค่อนข้างหนักใจไหมคะที่แบบว่าต้องทำอะไรที่ผู้หญิงเขาทำกัน
ก็ยากนะ คือแบบบางทีเขียนมาบทเขียนมาแบบให้ลำมีลำบ้างอะไรเงี้ยแบบโอ้โห ตัวเราแข็งมากเลยอะไรเงี้ยแต่ก็มีเราก็มีปรับบทบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นบทที่ค่อนข้างไกลตัวแล้วก็ยากพอสมควรครับผม
ด้วยความที่แบบว่าเราเลี้ยงวันใหม่ด้วยแล้วก็ เรื่องนี้ต้องเลี้ยงเด็กด้วยเป็นไงบ้าง
โอเคครับสำหรับเรื่องเด็กผมไม่ค่อยหนักใจมากเพราะว่า คือน้องเขาน่ารักนะมินนี่เขาเล่นละครก็เก่งด้วยออกมาน่ารักมากอะไรเงี้ยแล้วก็ ด้วยความที่แบบเรา ชอบอ่ะเราเหมือนกับว่า มีความสุขที่ได้เล่นกับเด็กอยู่แล้วก็โอเค
อืมเรื่องนี้คู่กับมิ้นเรื่องแรกเป็นไงบ้างคะ
ดีครับ กับมิ้นสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็ได้มาทำงานด้วยกันก็ดีอ่ะมันทำงานง่ายเนาะพอคนสนิทด้วยกัน มันก็แซวอะไรกันได้กล้าเล่นนู่นนี่มันก็ง่ายมันก็สนุกดีแล้วมิ้นก็เป็นคนตั้งใจทำงานด้วยครับก็น่ารักมาก
อ่านบทแล้วบอยชอบตรงไหนของเรื่องนี้
มันเป็นละครอบอุ่นนะครับความจริงมันมีหลายรสชาติด้วยมันมีเป็นละครกุ๊กกิ๊ก comedy ด้วยมีดราม่าด้วยมันน่ารักอะครับที่ชอบคือมันเป็นอะไรที่แบบเกี่ยวกับในครอบครัวดูได้ทุกวัยอะไรอย่างเงี้ย
ให้บอยฝากผลงาน
ครับผมก็ยังไงฝากละครเรื่องนี้ครับแก้วตาหวานใจนะฮะก็คงจะได้ลงจอให้ชมกันปลายปีนี้นะครับทางช่อง3ก็ฝากด้วยนะครับเป็นละครที่แต่ก่อนก็ดังมากแล้วก็หวังว่าเวอร์ชันนี้ทุกคนจะชอบครับผม
ทำท่าสารแหน่ดีบอย